Three, two, one.
สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้แอดนำเสนอต้นไม้ที่สวนนะคะ บ้านสวนเราปลูกเงินไหลมาด่างขาวค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ จากการแยกหน่อ เขาเป็นไม้เถา แตกรากตามข้อ ตัดแล้วปลูกปักชำเป็นง่ายค่ะ เสน่ห์ของเขาอยู่ที่ใบค่ะ ลายใบสวยมากๆเลย แต่ละใบที่เขาแตกมาจะไม่เคยซ้ำกันเลยค่ะ ด่างได้สวยเด่นชัด มีเสน่ห์ตรงหูกระต่ายค่ะ หูกระต่ายเขาแทงถึงสะดือใบเลยค่ะ กระถางนี้คือออมค่ะ ออมเงินออมทองนะคะ หูกระต่ายก็แทงถึงสะดือใบเหมือนกัน ก้านแข็งแรงมาก เป็นไม้เถาไม้เลื้อย ไม้ประดับอีกชนิดหนึ่ง ที่แต่ก่อนนี้ราคาแพงค่ะ เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงแล้วค่ะ จับต้องได้นะคะ ดูลำต้นค่ะ ดูท้องใบ ใสมองเห็นแกนกลางชัดเจนค่ะ นี่คือหน้าใบนะคะ ด่างแบบนี้ค่ะ ทุกคน สวยมากๆเลย ยังเป็นไม้มงคลอีกค่ะ กระถางนี้เหยียบมาคือเศรษฐีเรือนนอกค่ะ กระถางใหญ่เลยค่ะ สวยมากๆเลย ใบงามมากๆ ใหญ่มากๆ สีขาวกิบริมนะคะ สีเขียวอยู่ใน คือเศรษฐีเรือนนอกค่ะ ถ้าเศรษฐีเรือนใน สีขาวจะอยู่ใน สีเขียวจะอยู่นอกค่ะ หามาปลูกนะคะ ไม้มงคลค่ะ เรียกทรัพย์เรียกโชค เป็นสิริมงคลแก่สถานที่ค่ะ มีไว้ชมยามเราว่างพักผ่อนค่ะ อยู่กับต้นไม้สบายดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ รักๆค่ะ